แล้วนะครับ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมครับ อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เช็คเสียงให้ผมด้วยนะครับว่าเสียงดังหรือเปล่า นะครับ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับพี่คันนี้เป็นตัว Gen สองนะครับคันนี้เป็นตัว Gen สองนะ อ่าคันนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า คันนี้ปี สองพันสิบ นะครับตัว G นะสีบรอนซ์เงินสวยเลยนะครับเก็บสีเก็บงานไปให้รอบคันนะครับ นะมาดูข้างหน้ากันเลยนะครับ นะคันนี้มาดูกันอย่างแรกเลยนะครับมาดูห้องเครื่องเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถสวยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะ นี่ครับฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็ห้องโดยสารสวยงามนะครับคันหน้าเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับหารถนะครับงบประมาณแสนห้ามาดูคันนี้ได้เลยนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้ทำไปให้พร้อมใช้เลยครับพี่นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ Vios Gen สองนะครับปี สองพันสิบ ตัวท็อปสุดเลยที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สเก็บสีเก็บงานไปให้รอบคันไฟหน้าขัดมาให้ใหม่ๆสวยๆนะครับนะมีไฟตัดหมอกไปด้วยนะครับคันนี้ภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับภายในจะได้เป็นเบาะหนังครับพี่ นะครับ เข้าไปดูได้เลยครับนะอันนี้ภายในเบาะหนังสีดำนะครับเป็นภายในเบาะหนังสีดำนะครับ นี่เบาะไม่มีขาดนะครับ ตัวท็อปเนี่ยเรือนไมล์จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็นะครับตัวฐานเกียร์นะตัวฐานเกียร์จะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานบานคนขับออโต้กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับพี่แอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมี multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งมา สองแสน กิโลนะครับนะรถสิบกว่าปีสภาพนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าดีแล้วคันนี้นะครับเบาะหลังเขาสามารถพับได้ด้วยครับพี่นะเบาะหลังเขาสามารถพับได้นี่ผมพับโชว์ให้ดูเลยนะครับ มีเฉพาะตัวท็อปนะครับที่ว่าเบาะหลังพับได้นะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะนี่ ภายในดำเบาะหนังเบาะไม่มีขาดรถสวยๆพร้อมใช้แบบนี้ใครมีงบประมาณแสนห้ามาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ ร้านอยู่บางบัวทองครับจังหวัดนนทบุรีนะใครหารถเก๋งแสนกว่าบาทนะคันนี้แสนสี่เก้านะ นี่ครับภายในห้องเอ่อเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับคันนี้มีเครื่องมือนะครับแล้วก็มีล้ออะไหล่ไปให้ด้วยนะครับนะย้ำนะครับว่ารถไม่เคยติดแก๊ส นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าชอบสนใจนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับตัว G ตัวท็อปสุดนะ Vios Gen สองเนี่ยครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ทนประหยัดน้ำมันสุดๆทนทานประหยัดน้ำมันอะไรหาง่ายและซ่อมง่ายนะไม่ค่อยจุกจิกอะไรนะครับตัวนี้ไฟท้ายเขาจะเป็นตัวสามขีดแบบนี้คือเป็นเป็นตัวอ่า minor change แล้วนะแล้วก็ ล้อแม็กเดิมขอบ สิบห้า นะครับจากโรงงานคันนี้ตัว G ตัวท็อปจะได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับถ้าเป็นตัว J กับตัว E จะเป็นหน้าดิสหลังดำคันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อตัวท็อปตัวพิเศษนะครับมาดูคันถัดมานะครับ มาดูคันถัดมานะครับคันนี้เป็น Honda City ครับพี่คันนี้ตัวท็อปสุดเหมือนกันนะครับเป็น Honda City ตัวท็อปสุดมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ครับพี่ปี สองพันสิบสาม รถบ้านแท้ๆเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถสวยไม่มีช้ำ ได้ตัวท็อปได้มือเดียวป้ายแดงเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ครับ แจ้งราคาก่อนเลยไหมคันนี้ใครสนใจเอาไป สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เขาจะอยู่ครบทั้งสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะซิลิโคนจิกเข้าน็อตไม่มีขยับน็อตไม่เคยแกะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับรถไม่เคยติดแก๊ส หน้าคานหน้าเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมหมดครับนะรถสวยพร้อมใช้งานถ้าชอบสนใจนะครับพี่ สองแสน ต้นๆนะครับภาษีปีหกเก้านะครับรถเก็บสีเก็บงานไปรอบคันสวยพร้อมใช้ได้ชุดสเกิร์ตรอบคันนะภาษีปีหกเก้านะชุดสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ล้อแม็กขอบสิบหกนะครับ นี่มาดูภายในกันครับพี่คันนี้ตัวท็อปจะได้เป็นภายในสีดำนะครับจะเป็นภายในดำเบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ นะคันนี้กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับมีเฉพาะตัวท็อปนะจอ Android นะครับมีจอ Android พร้อมกล้องถอยพวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift นี่ตัวนี้ตัวไมค์เขาจะเป็นไมค์สีฟ้านะครับเนี่ยข้อดีของ Paddle Shift นะครับพี่สามารถเร่งนะเร่งแซงสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะบอกผมบอกเลยว่ามีเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับข้อดีของตัวท็อปนะและมีเฉพาะตัวท็อปคือเบาะหลังเขาพับได้นะเหมือน Vios เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับเพราะว่า มีเฉพาะตัวท็อปนะครับแล้วก็ จุดสังเกตง่ายๆนะครับของ Honda City ถ้าภายในสีดำคือตัวท็อปเท่านั้นถ้าภายในครีมนะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นนะจะเป็นตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปนะครับคันนี้ล้อแม็กได้ขอบสิบหกครับพี่นะได้ล้อแม็กขอบสิบหกนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางดอกเต็มๆนะใช้งานกันยาวๆถ้าพี่หารถสวยพร้อมใช้ได้สีขาวยอดนิยมอีกต่างหากนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ชุดสเกิร์ตรอบคันไม่พอครับได้สปอยเลอร์หลังไปด้วยนะครับนะไฟเบรกสามดวงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยกะระยะ นะข้อดีเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยกะระยะแล้วก็คันนี้ติดตั้งกล้องมองหลังไปให้เพิ่มนะครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ Honda City กว้างมากๆทั้งกว้างทั้งลึกครับพี่คันนี้นะครับมีถาดท้ายไปให้นะเดี๋ยวให้ดู นะล้ออะไรแม่แรงเครื่องมือมีไปให้ครบยาแนวรอยยาแนวเดิมๆเลยแล้วรถไม่เคยติดตั้งแก๊สมานะครับ ไม่เคยผ่านน้ำท่วมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับ Honda City นะครับ เอส วี ตัวท็อปสุดนะครับ มาดูคันถัดมานะครับ มาดูคันถัดมานะคันถัดมาจะเป็นตัว Honda Jazz นะจะเป็น Honda Jazz จี เค ปี สองพันสิบห้า พี่ครับใครหารถไมล์น้อยคันนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเจ้า จี เค ปี สองพันสิบห้า ไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับรถสวยพร้อมใช้ คันนี้เป็นสีขาวนะได้ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับสีเดิมจากโรงงานไฟหน้าก็ขัดไปให้ใหม่ครับพี่ภาษีปี หกเก้า ล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด เบิกให้ใหม่นะครับชุดสเกิร์ตรอบคันสวยพร้อมใช้งานนะครับสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้มาดูภายในกันดีกว่าครับพี่นะภายในนะเบาะเดิมจากโรงงานนะครับปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มเลยซักทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยไม่มีล็อกล่อนคอนโซลสวยมากนะอันนี้คอนโซลสวยมากเขาใช้งานมาแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นแล้วรถเนี่ยเพิ่ง service เพิ่งออกมาจากศูนย์เลยนะครับนะเช็คศูนย์มาให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับเบาะหลังของ Honda Jazz พับได้นะนี่พับโชว์ไว้แล้วนะครับพับโชว์ไว้ให้แล้วพับได้ราบเลยครับพี่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะครับเอาขึ้นให้ดูนะนี่พับได้พับได้สองอย่างนะเป็นพับราบแบบนี้หรือว่าจะเอาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับเอาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะนะเก็บของพวกแนวตั้งแนวสูงหรือของหนักๆแบบนี้ได้เลยนะเบาะเราจะได้ไม่เสียทรงนะครับหรือนี่อย่างนี้ได้หมดนะครับนะเดี๋ยวผมไปด้านนู้นนะเอาขึ้นให้นะครับนะมาดูกันที่ด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กรถห้าประตูนะครับเป็นรถห้าประตูเนี่ยท้ายเขาจะสั้นนะครับท้ายเขาจะสั้นครับพี่ครับอ่านี่นะครับท้ายเขาจะสั้นเห็นไหมเมื่อกี้เราดูด้านหน้าไปแล้วนะครับนะอันนี้ด้านหลังนะครับเป็นตัวท้ายเดิมนะเม็ดอาร์คอยู่ครบมีถาดท้ายไปให้นะครับนี่ครับเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับล้ออะไหล่มีให้ไปด้วยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะถ้าคันนี้นะครับใครสนใจเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทถ้าชอบสนใจทักเข้ามาครับพี่นะชุดสเกิร์ตรอบคันมีสปอยเลอร์หลังสวยๆแบบนี้สีขาวตัดด้วยสีดำโอ้โหพี่ครับลงตัวนะล้อสีทองนะสวยชอบทักมาซื้อสดลดได้ครับพี่นะมาดูคันถัดมานะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic มือเดียวป้ายแดง หนึ่งจุดแปด อี คันนี้รหัสรุ่นคือ Civic เอฟ บี นะครับหรือว่า เอฟ บี Boy นะครับปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดแปด อี นะครับมือเดียวป้ายแดงสวยพร้อมใช้แบบนี้ผมแจ้งราคาพี่ๆก่อนเลยนะครับคันนี้ใครสนใจเอาไป สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะตัวรถเนี่ยผมเก็บสีเก็บงานไปให้สวยพร้อมใช้ครับพี่ไฟหน้าขัดให้ใหม่และคันนี้พิเศษคือมีชุดสเกิร์ตให้รอบคันพร้อมสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับภาษีหมดปี หกเก้า นะครับ รถสวยไม่มีช้ำที่สำคัญกับพี่ไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาดูนะครับภายในห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องคันนี้ผมบอกเลยว่าน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงนะสไตล์ Honda ก็จะมีสติกเกอร์ทั้ง สี่ จุดนะครับรูน็อตเม็ดสปอตทุกอย่างกลมหมดนะครับคานหน้าเนี่ยเดิมนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปให้ใหม่ครับพี่ยางแท่นเครื่องผมเปลี่ยนไปให้แล้วนะครับคันนี้ขับดีแอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับ นะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่แพงครับพี่นะตัว E เขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นลูกแก้วนะมีไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานครับพี่ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไปดูข้างในกันเลยนะครับมาดูข้างในกันเลย คันนี้นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับพี่นะเบาะหนังผมหุ้มให้ใหม่ทั้งคันแผงประตูแผงประตูหุ้มให้ใหม่หมดแล้วนะครับนะ คือพี่เอาไปพี่ได้นั่งเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับตัว E เนี่ยเขาจะได้เป็นตัว แอร์ออโต้ครับพี่เย็นช่ำเลยคันนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีล็อกล่อนนะครับมี multifunction cruise control นะครับพี่สังเกตคอนโซล Civic เขาจะหรูหรามากๆนะหรูหรานะแล้วก็ตัววัดรอบเป็นเข็มนะครับส่วนตัวบอกความเร็วนะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับนะสวยพร้อมใช้งานนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าพี่ชอบสนใจนะครับพี่โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ อั้มรถบ้านหนึ่งหกแปดเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นครับพี่นี่เบียนดู เบาะใหม่เอี่ยมครับพี่เบาะใหม่เอี่ยม นะครับ นะ สองแสน บาทได้ขับ Civic แล้วนะครับรถเป็นเก๋งไซส์กลางนะครับขับออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ขับออกต่างจังหวัดก็ดีใช้งานในเมืองก็ดีนะครับนี่เห็นไหมระบบไฟฟ้าครบครันนะครับ มีสปอยเลอร์หลังไปด้วยนะครับ นี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย Civic กว้างนะกว้างมากๆนะกว้างมากๆนะครับ มีเครื่องมือนะครับแม่แรงล้ออะไรมีไปให้ครบและที่สำคัญผมย้ำเลยว่าคันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ไม่ใช่รถแก๊สนะไม่ใช่รถน้ำท่วมเม็ดอาร์คทุกอย่างนะจุดสปอตซ้ายขวาอยู่ครบนะครับรถเดิมไม่มีอุบัติเหตุแบบนี้นะครับถ้าชอบสนใจ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับร้านอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับพี่ครับนะ นี่ อ่ะ แจ้งพี่ๆทุกท่านนะครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าพี่จะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้เพียงแค่พี่โทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หรืออีกเบอร์หนึ่งจะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ สาม หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม สอง นะครับ เปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นครับพี่พี่ครับก่อนจะโอนเงินทุกครั้งนะครับต้องขอวิดีโอคอลดูรถและพี่ต้องเห็นหน้าผมนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับนะเพื่อความสบายใจนะครับร้านผมนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีทั้งทะเบียนพาณิชย์และใบอนุญาตค้าของเก่านะครับชื่อบัญชีโอนนะครับต้องเป็นชื่อณัฐดนัยทรงฤทธิ์รัตน์เท่านั้นนะครับชื่อจะตรงนะชื่อจะตรงกันนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับทั้งนี้นะครับ แจ้งข่าวบอกกล่าวพี่ๆเลยนะครับผมไม่ได้ขายอย่างเดียวผมรับซื้อรถด้วยนะครับใครมีรถอยากจะขายทักเข้ามาได้เลยพี่ส่งรูปนะครับภายนอกภายในสำเนารถแล้วก็เลขไมล์มาประเมินราคาออนไลน์เบื้องต้นได้เลยส่งรูปมาที่ แอท เอ ยู เอ็ม หนึ่งหกแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคครับพี่นะครับวันนี้อ้ำขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับร้านเราอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ